แม้โลกใบนี้จะเปลี่ยนแปลงไปมากแค่ไหน แต่เราก็เชื่อว่า พลังของเด็กสามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้ โครงการขับเคลื่อนงานด้านเด็กและเยาวชนแบบบูรณาการ ระดับจังหวัดอุบลราชธานี ภายใต้การสนับสนุนของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ โดยมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ร่วมกับภาคีเครือข่ายการดำเนินงานด้านเด็กและเยาวชนในจังหวัดอุบลราชธานี มีความเชื่อมั่นในตัวเด็กว่า ด้วยพลังเล็กๆที่สดใสและบริสุทธิ์ของพวกเขา จะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ และแน่นอนจุดเริ่มต้นแห่งการเปลี่ยนแปลงนั้น ต้องเริ่มจากตัวเด็ก
ที่แรกก็ไปฝึกงานที่เทศบาลค่ะแม่เอื้องก็เห็นแววเพราะว่าหนูเป็นคนที่เป็นคนที่ชอบเรียนรู้ชอบถามชอบพูดกล้าแสดงออกเข้ากับคนได้ง่ายค่ะ ตอนแรกก็ไปร่วมกิจกรรมเฉยๆแม่เอื้องก็พาไปประชุมนั่นไปประชุมนี่
มีสภาเด็กเข้ามา ก็เปลี่ยนศักยภาพเด็กและเยาวชนในตำบลเรามากมากขึ้นมากขึ้นนะครับ เพราะว่าเด็กเรามีความคิดแตกต่างแต่เมื่อก่อนมีความคิดเป็นผู้นำและก็มีความคิดเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นครับผม
ตลอดระยะเวลาในการดำเนินงานโครงการในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมา คณะทำงานได้หนุนเสริมทำกิจกรรมร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใน ยี่สิบห้า แห่ง และสิ่งที่เห็นผลเด่นชัดนั่นก็คือ เกิดสภาเด็กและเยาวชนระดับตำบล ที่มีความเข้มแข็ง และทำกิจกรรมอาสาอย่างต่อเนื่อง
กิจกรรมสภาเด็กก็คืออยู่กับเด็กอยู่กับชุมชน อยู่กับผู้ใหญ่ค่ะแล้วก็ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่สอนให้เราเรียนรู้หลายๆอย่างอย่างเช่นเราอยู่กับเด็กเด็กเขามีความคิดอะไรยังไงเขาใช้ชีวิตกันยังไงสิ่งที่ผู้มีความคาดหวังในการทำกิจกรรมสภาเด็กก็คือ ก็คือความสุขความสุขที่เราได้จากทำให้คนอื่นยิ้มพาน้องๆไปทำกิจกรรมทำให้ผู้ใหญ่บางคนยิ้มได้
นอกจากนี้ในแต่ละพื้นที่ยังได้จัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ที่ทำให้เด็กเยาวชนในแต่ละตำบลได้ทำกิจกรรมร่วมกันก่อให้เกิดภาวะผู้นำสำนึกรักท้องถิ่น ลดจำนวนเยาวชนกลุ่มเสี่ยงเนื่องจากถูกดึงให้เข้ามาร่วมกิจกรรมเพื่อสังคมมากขึ้น ความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้เกิดขึ้นได้เพราะมีผู้ใหญ่หนุนเสริมอันเป็นเบ้าหลอมให้เด็กพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น
อย่างน้อยพี่มีความสุขกับการทำงานที่ทำงานกับเด็กและเยาวชน เห็น พัฒนาการของเขา จากเริ่มต้นที่เราที่เคยพบกันครั้งแรก แล้วก็มาร่วมกิจกรรมกันแต่ละครั้งแต่ละครั้ง จะเห็นพัฒนาการเขาดีขึ้น ในการคุยการพูดการแสดงออก
แต่ก่อนถึงจะไม่มีพรบสภาเด็กแต่เราก็ตั้งสภาเด็กกันเองนะคะอยู่ในชุมชนของเราเพราะเรารู้ว่ามันจะมีกลุ่มเสี่ยงอยู่พอมีสภาเด็กแล้วก็ล้มคุกล้มลุกคลุกคลานเนาะเพราะเป็นการจัดตั้งมีการหนังสือจากส่วนกลางมาจัดตั้งพอมีประชุมทีนึงแล้วขอความร่วมมือคัดเด็กกลุ่มเสี่ยงหรือว่าคัดใครก็ตามส่งรายชื่อมาแต่พอมาถึงกลุ่มของต้อมเนี่ยค่ะ ต้อมเขาจะมีอะไรหลายๆอย่างที่ เขาดึงใจน้องได้ได้ใจน้องนี่คือสิ่งที่ทำให้สภาเด็กของคอนสายในปัจจุบันเนี่ย มีความเข้มแข็งแล้วก็เรามั่นใจว่าเด็กๆเขา ทำได้จริง
พวกเราก็ต่างก็ทราบดีว่าเด็กคืออนาคตของชาติ อนาคตของประเทศ อนาคตของชุมชน อนาคตของหมู่บ้าน และสุดท้ายเขาก็คือลูกๆหลานๆของเรานี่แหละ สิ่งไหนดี ผู้หลักผู้ใหญ่คนไหนล่ะจะปฏิเสธที่จะไม่ให้เด็ก เพื่อที่จะหล่อหลอมเด็ก กลุ่มนี้หรือทั้งหมดที่อยู่ที่เกี่ยวข้องกับอยู่ใน ชุมชนของเราเนี่ยให้เป็นคนมีคุณภาพ
เป้าหมายในระยะยาวของโครงการคืออยากเห็นเมืองอุบลเป็นเมืองแห่งการเรียนรู้เพื่อเด็กและเยาวชนส่งเสริมการเรียนรู้ที่ควบคู่ไปกับการวิเคราะห์สังเคราะห์และนำองค์ความรู้ไปใช้ได้จริงเปิดพื้นที่สร้างสรรค์ให้เด็กและเยาวชนมีส่วนร่วมทั้งในระดับจังหวัดอำเภอและท้องถิ่นเพื่อให้เป็นต้นแบบในการพัฒนาด้านเด็กและเยาวชนในอนาคต โดยเฉพาะในอีกสองปีข้างหน้าที่จะก้าวเข้าสู่ความเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ดังนั้นฐานความรู้ที่ดีของเด็กและเยาวชนย่อมจะนำมาซึ่งการปรับตัวเพื่อรองรับแห่งการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นได้อย่างมั่นคง
สำหรับโครงการขับเคลื่อนงานด้านเด็กเยาวชนนะครับที่มีเป้าหมายสามปี ขณะนี้เราขับเคลื่อนผ่านไปแล้วในปีแรก ก็คือมีเป้าหมายที่ห้าตำบลนะครับในมุมมองของผมก็คือว่า โครงการที่เราต้องการขับเคลื่อนตรงนี้เราต้องการให้เด็กคิด เด็กทำนะครับก็คือเด็กเป็นคนคิดโครงการขึ้นมาแล้วเขาดำเนินโครงการเองเพราะว่าเด็กในวันนี้ก็คือผู้ใหญ่ในวันหน้าเด็กในวันนี้ก็คือจะเป็นผู้ที่พัฒนาประเทศเราต่อไปในวันหน้า ถ้าเด็กทุกคนมีการคิดมีการทำกิจกรรมที่ดีที่ตอบสนองของเขานะครับในวันข้างหน้าประเทศเราก็จะพัฒนาไปสู่จุดที่เขาต้องการและสู่ของความยั่งยืนต่อไปครับผม
ทางมหาวิทยาลัยก็อนุเคราะห์ในส่วนของสถานที่ ในการที่จะเป็นศูนย์กลางของการที่ จะทำหน้าที่ประสานงาน หรือหนุนนำส่งเสริมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้ให้เด็ก หรือให้สภาเด็กและเยาวชนของจังหวัดอุบลราชธานีถ้าคิดถึงเรื่องของ องค์กรที่จะเป็นศูนย์กลางในการที่จะประสานงานเนี่ยก็ให้นึกถึง สถานที่แรก สถาบันแรก นึกถึงราชภัฏอุบลราชธานีอันการที่จะมาเชื่อมประสาน การที่จะมาหาข้อมูลการที่จะมาเป็นสมาชิกเข้าร่วม การหนุนนำร่วมกันเนี่ยก็ให้คิดถึงมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีเป็นองค์กรแรก จาก โครงการสภาเด็กและเยาวชนการขับเคลื่อนกิจกรรมเด็กและเยาวชนของจังหวัดอุบลราชธานีเคลื่อนไปกับอีก สามจังหวัดที่อยู่ มีพื้นที่ติดกันนะครับแล้วก็เคลื่อนไปสู่ความเป็นประชาคมอาเซียน
เด็กและเยาวชนคืออนาคตของชาติ ประโยคนี้ยังเป็นประโยคที่ใช้ได้ในทุกยุคสมัย เพราะวันนี้เราก็ประจักษ์แล้วว่า พวกเขามีพลังที่เต็มเปี่ยมล้น พร้อมที่จะเรียนรู้และพัฒนาเพื่อให้สังคมใบนี้เป็นสังคมที่น่าอยู่ มีความสุขและสามัคคีตลอดไป